มาพบกับผมอีกเช่นเคยครูมัดวนารัตน์กับผู้ช่วย
ไส้หนักวนารัตน์
ในตอนที่สองในตอนที่สองเนี่ยในศิลปะเปรียบเทียบระหว่างมวยไทยไชยาในตำรับของครูเขตศรีอภัยกับมวยโบราณในตำรับของพญาราชบังสันในตอนที่สองมีความรู้อะไรติดตามผมกับเวนับได้ มวยไทยไชยาในตำรับของครูครูเขตนั้นนะมีท่าอยู่ท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่าพันแขนนะลักษณะของท่าเตรียมเป็นเช่นไรคุณสนับ
พันแขนเหมือนจะเคยเรียนหน่อยๆอ่ะแต่เดี๋ยว
อ่า อ่าย่อขายืนความกว้างของความของการยืนนั้นเท่ากับความกว้างของหัวไหล่บวกอีกด้านหนึ่งฝ่ามือแขนซ้ายอยู่ด้านนอกแขนขวาอยู่ด้านใน
อ่ะ
ยืดตัวขึ้นส่งแขนขวาขึ้นไปอยู่บริเวณกลาง ลานหน้าผาก
ฮึบอ๋อ
แล้วแขนซ้ายอยู่ระดับนิ้วปี่ทำเช่นนี้ไปสักสองสามครั้ง
ย่อ
แล้วยืด
ยืด ย่อ อีล้อคุ้นๆนะ <laughs> ย่อ
อ่า โอเค
ยืด
นี่คือท่าพันแขนนะซึ่งในมวยตำรับของพญาราชบังสันเนี่ยไม่มีเราไม่มีท่านี้ นะและอีกท่าหนึ่งเรียกว่า ท่า พันหมัดย่อยืด ความกว้างของการยืนเท่าความกว้างของหัวไหล่บวกไปอีกได้ละหนึ่งฝ่ามือนะครับผมแล้วทำจากท่าพันแขนกลายเป็นท่านี้
ตรงนี้
เป็นเครื่องหมายกากบาท
ฮะ
ยืดตัวขึ้นส่งหมัดขึ้นไป
มันไหนเอ่ย
หมัดขวาส่งขึ้นไปอยู่บริเวณอุณาโลมคือกลางหน้าผากหมัดซ้ายอยู่ครึ่งหนึ่งของแขนขวาทำสลับตำแหน่งกันเช่นนี้
ขวา ย่อ
ยืด
ยืด
ย่อ ยืด นี่คือท่า พันหมัดย่อยืดในตำรับของปรมาจารย์เขตซึ่งมีผู้กล่าวว่าพันหมัดอย่างเดียวชกหน้าไม่ถูกดังนั้นมวยของครูเขตและครูทองหล่อยาและต้องหมัด อยู่กลางอุณาโลม นะ แต่มวยของพญาราชบังสัน หมัดจะอยู่บริเวณหางคิ้วเป็นเช่นไร จะจดมวยในเหลี่ยมหนาหมัดบนคือหมัดซ้ายจะตรงกับหางคิ้วขวาหมัดขวาจะอยู่ครึ่งหนึ่งของแขนซ้ายแล้วตำแหน่งของแขนขวา จะปิดบริเวณที่เรียกกันว่าชายโครงอ่อนหรือกระเหรียดน้ำเมื่อจดมวยเหลี่ยมซ้ายหมัดซ้ายเป็นหมัดบนน้ำหนักตัวตกที่เท้าขวาเปิดส้นเท้าซ้ายนี่คือรูปจรดของมวย โบราณในตำรับของพญาราชบังสันแยกให้ออกมวยไชยากับมวยในตำรับของพญาราชบังสันนั้นรูปจรดแม้ดูคล้ายแต่ไม่เหมือน อ่า นี่คือ ลักษณะ ที่ดีของมวยทั้งสองสาย แต่มวยตำรับของพญาราชบังสันมีเหลี่ยมตัวผู้ เมื่อเอารูปจรดไปใส่ในเหลี่ยมตัวผู้เป็นเช่นไร แบบนี้จังหวะที่หนึ่งพลิก จังหวะที่สองพลิกจังหวะที่สาม อีกครั้งหนึ่งหนึ่ง
พลิก
สอง
พลิก
สาม
ถอนเดิน
รูปจรดมวยดังกล่าวเรียกว่าการจรดมวยในเหลี่ยมตัวผู้ซึ่งสามารถป้องกันอวัยวะ หมัด ตรงได้อย่างไรอ้าวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของมวยโบราณในตำรับพญาราชบังสันในเหลี่ยมตัวผู้ที่สามารถป้องกันหมัด ได้เป็นอย่างดี นะแยกแยะให้ออกมวยไชยากับมวยตำรับของพญาราชบังสันในรูปจรดถึงแม้มีลักษณะวิธีการปัดที่เหมือนกันแต่ก็เป็นการปัด ในรูปแบบของมวยไชยาและการปัดในรูปแบบของมวยตำรับพญาราชบังสันนั้นปัดในเหลี่ยมตัวผู้ซึ่งเหลี่ยมตัวผู้หาได้มีอยู่ในมวยสายไชยาหรือมวยสายอื่นๆอันใดไม่ผมขอฝากไว้ในตอนที่สองเป็นเช่นนี้
พลิก พลิก ถอนเดิน พลิก พลิก ถอนเดิน พลิก พลิก ถอนเดิน พลิก พลิก ถอนเดิน